สวัสดีชาว YouTube และเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Deathberry TH วันนี้อยู่ในช่วงเล่นเกมเรื่อยเปื่อยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Warface เกมที่ใช้ Engine เดียวกับเกม Crytek นะครับ Cry คือ Cry Engine ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นด่านใหม่ ที่ไม่ที่ก็ไม่ไม่ใหม่แล้วละมาสักพักแล้ว <laughs> แต่มันเป็นด่านล่าสุดของ Special Operation ของเกมนี้นะครับ มันมีชื่อด่านว่า The Swarm มันเป็นเหมือนด่านยิงแมลง ยิงแมลงทดลองอะไรประมาณนี้เป็นแมลงตัวใหญ่ ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วล่ะเกมนี้ ไหนๆแล้วก็เข้ามาลองเลยแล้วกัน อ่า ไหนมาดูสิ skin nanosuit โคตรเท่บอกเลย เอาละ หาห้องกันดีกว่า The Swarm Play ไป ปังปังซ้อมยิงซะหน่อย ระหว่างรอ เฮ้ย เจอห้องแล้ว เอาละเต็มตัว อ๋อ โหมดนี้ได้สามคนเองเหรอเนี่ย อือหือยศสูงๆทั้งนั้น เอาละลุยกันเถอะ เออ เราต้องเก็บไอ้กล่องนี้ด้วยนะ เขาบอกว่าข้างในมันจะมีของบางอย่างต้องอัปเกรดอะซึ่งต้องใช้แต้มจากไอ้กล่องขาวเนี่ย เป็นหลัก โอเคครับเรามาเก็บกันเยอะๆดีกว่า อือหือพวกแมลง ตาย โอ้ได้ first blood อือหือมาอีกตัวนะ โอเค ไปต่อ อืม อืม ไหนดูสิ ข้างล่าง มีกล่องขาวให้เราเก็บไหม โอ้โห มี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 เก็บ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  โอเค อืม เพื่อนเราก็กำลังยิงกับพวกแมลงอย่างเมามันเหมือนกันนะ ไป ให้กล่องขาว เก็บ เฮ้ย นอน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 ยิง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  โอเค เรียบร้อย อืม เหมือนเพื่อนเรากระสุนจะหมด อาชีพเราแจกกระสุนได้ ต้องไปให้เพื่อนหน่อย อ่ะ เอ้า ตายแล้วมีคนออก ไหวไหมเนี่ยสองคน ต้องไหวดีวะ ใช่ไหมเพื่อน โอ้เพื่อน เพื่อน เพื่อนทำอะไร โอ้เพื่อนเรียกลังมาเลยเว้ย อืมอย่างใหญ่ โอเค เออ ระเบิด ตาย โอเค เคลียร์ลังได้ละ ไงเพื่อนไหวเปล่า เออ ตามมากัดอยู่ได้ เฮ้ยยิงอีกลังดีวะยิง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  เออ ยิงหัวมัน เอ๊ะนั่นมันหัวบอกว่าวะ อืม นอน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 เคลียร์มันเคลียร์มันอุ้ยเจ็บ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  เออ โอเค อืม มีกี่ลังวะเนี่ย เยอะจัง โซนนี้ เออ ห้าสิบคิว อีกลัง ลังที่ ลังที่เท่าไหร่เนี่ย ลังที่สี่แล้วมั้งเนี่ย ยิง โอ้โห เต็มเต็มเต็มเลยคุณน้องต้องเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เออ โอเค น่าจะหมดละ อืม ไม่น่าหมด โอ้โห เต็มเลยเต็มเลย ยิงมันยิงมันยิงมัน นั่นแหละ หนีหนีเร็วเพื่อนหนีหนีหนีฐานเปิดแล้ว ฐานเปิดแล้ว รีบหนีเข้าลัง อ้าว ชิบหายเพื่อนตายแล้วนี่หว่า ไม่ โอเค หลุดเข้ามาได้แล้ว แล้วเพื่อนจะฟื้นไหมนะ นี่ เอ้ย เพื่อนฟื้น เพื่อนฟื้น โอเค ทำยังไงต่อ อ๋อ มากดสวิตช์อ่ะ เพื่อนกดเลยเพื่อน อ่า นั่นแหละ คุ้มกันรถ อี เอ็ม พี โหมากันเต็มเลย คุ้มกันอย่าให้รถพัง อืม มาทุกทิศทุกทาง ยิงมันเลยเพื่อน ยิงมัน ช่วย ช่วยยิงหน่อย อุ้ย มากันเต็มเลย ไม่ขาดสาย ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป นั่นแหละ เออ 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 ทำไมเหมือนยิงคนเดียวเนี่ย เออ ตัวระเบิด อืม มาเยอะจริงๆ โอ้รถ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 ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว ไหวเปล่าวะเนี่ยสองคน เสียดายหายไปคนหนึ่ง จะไหวปะเนี่ย โอ้โห เลื่อนรถเดี๋ยวนิดเดียวละ เฮ้ย เลื่อนเลื่อนหลอด เลื่อนรถหาย เฮ้ย แสง อ๋อ อี เอ็ม พี ทำงาน เรียบร้อย แมลงทุกตัวหยุดนิ่ง อ่ะ เพื่อนกระสุนหมดแจกแจกแจก อ่า เรียบร้อย มอนนิ่งหมด ยิงฟรี เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่ายิงหลังเพื่อนไม่ดีไม่ดี เจ็บเจ็บ โอเค ไปต่อ เอาละ เข้ามาข้างในละ ต้องมานั่งเก็บกล่องข่าวแล้วก็แก้ปริศนานิดหน่อยในที่แห่งนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไหนดูซิกดรหัส สองหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า อ่ะ เปิดประตู โอ้ประตูเต็มเลย เปิด ไม่มี เอ้ย มีกล่อง มีกล่อง เฮ้ย เสียงอะไร โอ้ย แมลงอยู่ข้างในด้วย เอาละ มาถึงจุดแก้ปริศนาจุดนี้ละ เปิดประตู อะไรอะ ไฟฟ้ากับน้ำ โห อ่า เพื่อนหาย เฮ้ย อ่า ต้องโดดอย่างนี้ ใช่ไหมเพื่อน อ่ะ เอ้า ตายแล้วเพื่อน เพื่อนคนเดียวในทีมฉัน โดนช็อตไปแล้ว ไม่เป็นไร ไปทางนี้ กระโดดจึ๊บ ฮึบ เอ้ย รอด โอเค เพื่อนมีเหรียญเกิด เกิดได้ เกิดได้ฟรีอยู่ อ่า มีประตูให้เขาเข้ามาหน่อย นี่ไง แผงควบคุม โอเค เคลียร์ไปหนึ่งจุด เรียบร้อย เอาละ มาถึงอีกจุดหนึ่งละ เพื่อนให้เพื่อนถือปืนไฟ เผาทางได้ เปิดประตูป้าย โอ้ย ไฟฟ้าอีกแล้ว อ๋อ ไฟฟ้ามันจะติดดับดับ โอเค ต้องใส่จังหวะดับวิ่งเข้าไป เอาละ วิ่ง โอเค รอด ตรงนี้ไม่มีไฟ เอ้า ลองไม่มี ตายห่าเลย โอเค ตรงนี้ต้องกระโดด อ่า เคลียร์ เรียบร้อย จึ๊ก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  โอเค จุดที่สาม จุดต่อไป โอ้ย กำแพงไฟนะฮะต้องยิงท่อ ตรงนี้ ผมจำได้ ตรงนี้ พอดีเคยเล่นมาสองสามรอบแล้วนะ เลยจำจุดได้ แล้วก็ตรงนี้ อ่า ตายบ่อยจำได้ โอเค จุดสุดท้าย น่าจะจุดสุดท้ายแล้วล่ะ เคลียร์ โอเค ใกล้หมดละ เดี๋ยวแค่เข้าทางเข้าให้ได้ โอ้โหนั่นไงไม่ได้เข้าง่ายๆอืมมาเต็มเลยโอ้โดนระเบิด ลูกน้องอีก ดีมากเพื่อนยิงพ่นไฟไป โอเค reload แป๊บนึงนะ ไอ้หันซ้ายโอ้ยอย่างเงี้ยฝาท่อ โอ้ยตัวระเบิดโอ้ยขวาอีกอือหือ โอเคทางสะดวกกดประตูเข้า จึกจึกโอเคจำไม่ได้แล้วช่างมันไม่เกี่ยวกับ puzzle <laughs> ประตูเปิดเข้าไปแล้วก่อนมาเลยเพื่อน นั่นแหละ โอเคไม่มีใครตามนะเอาตัน โอเค เราต้องไป regroup ข้างล่าง reload ให้พร้อม โอเคมันลงตรงนี้ ตรงนี้เราต้องเอาแต้มที่เก็บได้ได้กล่องข่าวนะครับมาอัปเกรดรถซึ่งมันจะเลือกอัปเกรดได้สามแบบถ้าจำไม่ผิดนะมีป้อมมีพลังงานการวิ่งแล้วก็มีเกราะ อ่าผมผมให้เพื่อนเป็นคนอัปเกรดแล้วกัน โอเค น่าจะตัวสุดท้ายละ อืมทางสะดวก มีแต้มอยู่ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ โอเค เราเป็นคนนั่งเฉยๆดีกว่า ให้เพื่อนเขาอัปเกรดไป ป๊าบ ซ่อมล้อ สะดวกจัง อืมอัปเกรดเข้าไป โอเคเหลืออีกสามจุด วิ่งไปไหนต่ออ๋อ engine โอเคใส่ engine ไปเครื่องนึงอ่ารถจะได้แรงๆเอาละ ไปจุดต่อไปกันต่อดีกว่า อืมทางอันยาวไกลนี่ไงเลือดมาแล้วซาแมนธาน่าจะชื่อรถนะฮะ มาแดงมาต้อนรับ อืม เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไป ไป อืม reload ซะหน่อย มีรถขวางทางอ้าให้ซาแมนธาเขาชนไป ส่วนเราไปเคลียร์ทางข้างหน้าให้เขา เฮ้ยกล่อง อ่านี่มันทาง ทางลับ เปิดซะหน่อยเปิดทิ้งไว้ก่อนนะโหเต็มเลยข้างหน้า อืมซาแมนธาจะลดไปหน่อยนึง ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้ยหนอนหนอนสองตัวโอ้เพื่อนกระสุนหมดอีก อดทนไว้อดทนไว้ ผมหนอนอึดมาก โอเค อืมกว่าจะถึง checkpoint ยิงไปเป็นตับ อ๋อได้พักเหนื่อยซะหน่อย โอเค เอาเลยเพื่อนติดตั้งเลยเยอะๆอ่าป้อมปืนสองอัน มา พร้อมแล้ว go go โอ้ยมืดตึบ ทางยาวมืดตึบ โอเค โอ้โหนอนมาอีกแล้ว อืม ระวังถังแก๊สนั่นน่ะยิงคนเดียวเห็นนี่ตายเลยนะ โอ้โอ้โอ้เพื่อนร้องเพื่อนร้อง โอเคเก้าสิบเก้าคิว ร้อยคิว เอ้ย โอเค เจอทางลับอ่าพ่นยาพ่นเผาหน่อยเข้าไป เสียงอะไรแล้ว เอ้า เอ้าเพื่อน อือหือตูดสวย โดนอะไรตายอ่ะ แปลกๆรู้แล้วไอ้นี่เนี่ยสินะทริปไมล์ โอเคไปกันต่อ อ๋ออัปเกรดครั้งสุดท้าย โอ้ยป้อมปืน อย่างสวย อือหือโคตรเท่ เอาละตรงนี้น่าจะเป็นทางยาวเฟสสุดท้ายละ Fire the hole อ๋อซาแมนท่ายิง flare นะครับสองเมตร สามเมตรเปิดทางนะครับ โล่งไม่เอ่ยอ่าชนรถออกไป เหมือนจะไม่ลงเท่าไหร่นะ <laughs> เต็มเลย ผมกันไว้นิดเดียว จะพ้นเฟสตรงนี้แล้ว ดีมากซาแมนท่ายิงมันโอ้ยิงกันเป็นร้อย โอเคหมดยังยังไม่หมด อุ้ยมากันเป็นตับ หมดลังเลยวะเนี่ย หืมปืนสั้นปืนกลยิงเข้าไป อุ้ยนอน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  เฮ้ยตัวระเบิดตัวเองมาทางขวายิงโอ้ยเจ็บ รถแต่ครึ่งหลอดเอ้ยไหวอยู่แต่สุดท้ายละ อู้ระเบิดตัวเองสามตัว โอ้ดีนะยิงตัวหนึ่งอีกตัวระเบิดด้วย เออข้างในข้างในโอ้ข้างในมีตัวยิง โอ้ เต็มไปหมดเลย เจ้าสองร้อยห้าสิบคิวละ โอเคเพื่อนอีกคนเราก็ยังไหวนะฮะเป็นหน่วยพยาบาล ลืมบอก ค่อนข้างเล่นดีเลย อืมเยอะมากเยอะจริงๆ จะหมดไหมวันนี้โอ้ตัวระเบิดอือเจ็บ
Oh no!
โอ้ยกว่าจะเคลียร์หมดโอเคครับจุดสุดท้ายละซาแมนธาน่าจะไม่ได้ไปต่อละ อืมเขาบอกว่ามีบางอย่างอยู่ตรงหลังประตูนี่แล้วอะไรดำๆเนี่ย รูใหญ่ๆ เออเผาเข้าไปเผาเข้าไป ว่าแต่ทำอะไรวะเนี่ยยิงไปเยอะละ โอ้เสียงอะไรเสียงอะไรมัน my god วิน โอ้ตัวเบลเลอร์เลย ยิงไป อือหือนางยิงกดใส่เราเยอะเลย อืมอัดปากไปอัดปากมันโอ้ โคตรแรงเลย อืมวันนี้มันจะตายใช่ไหมเนี่ยตอนเลือดหนามาก เออสแมนท่าช่วยยิงแล้ว ยิงจากข้างนอกไอ้จุดอ่อนจุดอ่อน ยิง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 เข้าไปยิงเข้าไปทำไมเหมือนยิงคนเดียวเลยเนี่ยเพื่อนทำอะไร <laughs> เพื่อนน่าจะกำลังจะเคลียร์มอนให้อยู่นะครับข้างล่างปืนไฟยิงไม่ถึง เอาละจุดสุดท้ายแล้ว ไม่เราก็มันเนี่ยแหละจะตาย โอ้ยแล้ว spawn พร้อมกับตัวระเบิดตัวเองน่ากลัวมากอ่ะ คือต้องแบ่งเวต้องต้องเผื่อเวลาไปยิงเอ่อตัวระเบิดเวลาแล้วก็ตัวหัวหน้าด้วยนะครับ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ต้องใช้พลังงานต้องใช้พลังงานต้องใช้พลังงานตรงนี้ด้วยนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวสแมนท่ามันจะช่วยยิงให้บอสเปิดเผยจุดอ่อนไม่ได้ ดัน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 แล้วระหว่างดันเนี่ยต้องให้เพื่อนคุ้มกันนะเพราะไม่งั้นตัวระเบิดตัวเองจะมาชนตาย เอาละดันพลังงานไปแล้วยิงยังสแมนท่าเออนั่นแหละ จุดอ่อนจุดอ่อนยิงเข้าไปยิงเข้าไป เอ้ย หลบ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 ขาหลบขา บอสโจมตีด้วยขาเจ็บอยู่ อืมหมดหมดหมดแม็ก เออเปิดเติมมาสวนก่อน อืมจะตายให้ไหมเนี่ยวันนี้เออนั่นแหละดีมากเพื่อนดีมากแต่พลังงานแทนเราได้ เอา เอาแล้ว เหลือ continue ไม่กี่ครั้งแล้วดันพลังงานดันพลังงาน ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนน่าจะตายแล้วครับอ้าว ไว้เพื่อนหมด continue เราก็หมด continue แย่แล้วภารกิจไม่สำเร็จ <laughs> โอ้นิดเดียวเองครับบอส ไม่นะ โอเคครับเพื่อนเกิดไม่ได้น่าจะไม่เกิดละ เรียบร้อยโอ้ยนิดเดียวจะผ่านแล้วอะ เฮ้ยแต่สนุกสนุกแบบนี้ค่อนข้างสนุกเลยแต่เสียดายครับเสียดายที่มีคนออกไปคนหนึ่ง สองคนเอาเกือบตายแล้วถ้ามีสามผมว่าน่าจะผ่านแหละเมื่อกี้เสียดายเสียดายเสียดายจริงไม่เป็นไรครับ จี จี ครับ โอ้เลื่อนยศนะครับเป็น Warrant Officer นะครับ ไหน ได้รางวัลอ่าประจำผ่านด่านนะได้อะไรเอ่ยโอเคครับได้แต้มแล้วก็ได้ปืนมาปืนเป็นปืนเป็นวันนะครับไม่ใช่ถาวร อืมใช้ได้ใช้ได้เสียดายเสียดายที่ไม่ครบสามคน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Warface เป็นเกมเล่นฟรีผ่าน Steam นะครับ ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะนานละ ค่อนข้างนานนานเลยทีเดียวคนเล่นอาจจะไม่เยอะกว่าแต่ก่อนนะครับแต่ว่า มันเป็นเกมที่ค่อนข้างเล่น พี วี อี หรือเล่น Special Operation ตีกับบอทหรือ Co-op กับเพื่อนเนี่ยค่อนข้างสนุก เป็นเกมที่ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นเป็นใช้ Engine เกี่ยวกับพวก Crytek Engine ของพวก Crysis นะครับ ของซีรีส์ Crysis เขาเนาะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe นะครับผม วันนี้ช่อง Deathberry TH อ่าเล่นเกมเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย